ข่าวด่วน แกงกะหรี่สูตรลับหายไปจากห้องครัวสายลับ
ฮะ ใครมันกล้าขโมยของศักดิ์สิทธิ์แบบนี้
ผู้ต้องสงสัยร่างเงาปริศนาทิ้งรอยแกงไว้ทั่ว
ได้เวลาลุยภารกิจ
เป้าหมายทิ้งรอยเท้าไว้ เราต้องทำการเตรียมตัว เริ่มได้เบาะแสเครื่องสแกนบอกว่าอยู่ใต้ดินอย่างนั้นเหรอ
เริ่มได้กลิ่นแล้ว
แกงกะหรี่สูตรลับอยู่ลึกลงไป ยี่สิบ เมตร เราต้องขุดเจาะมัน
เริ่มการขุดได้ ฮึบ ฮึบ ฮึบ
ชิบะ นายจะถึงวันไหนเนี่ย มาขุดตรงนี้แล้ว
โห ฐานทัพนี้กลิ่นแรงมาก
ระวังตัวด้วยนะชิบะ ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าไม่มีทางหยุดข้าได้ ข้าต้มทุกแกงไม่แรงได้ไง
อุ๊ย ฉันลื่น
สูตรเบี่ยงเบนความสนใจฉวยโอกาสปาข้าวปั้น โอ้ รสชาติที่คุ้นเคย ข้าก็แค่อยากทำแกงให้อร่อยเหมือนแม่
มันซึ้งมากเลย
นั่นไงเอาอีกแล้ว
ข้าเปลี่ยนคนได้จริงๆจับคนร้ายได้เรียบร้อย
ชิบะ เอาอีกแล้ว
นี่ลุงแพ้ทำแกงกะหรี่ให้กินหน่อยชี
ถ่ายรูปจบภารกิจก่อนชิบะ เดี๋ยวก็ได้กินแล้ว เดี๋ยวแพะทำให้กินนะ
เย้